วันนี้ควาญอ้วนไม่มาครับ ควาญอ้วนไปสอบครับ ระวังขา ระวังขา ชมไม่ได้เลยครับ เอาละครับผม ชมว่าไม่คึกนะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะครับผม พี่ดาวกับคำหมื่นครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพังคำหมื่นครับผม กินน้ำอาบน้ำเช่นเคยครับ กินน้ำเช้าครับวันนี้ วันนี้คำหมื่นได้ควาญเป๊กนะครับ ควาญเอ็กซ์ไปสอบนะครับผม สอบ ก.ศ.น. ครับ ไม่ว่างครับ วันนี้ได้ควาญเป๊กครับ ก็พี่ดาวและชัยมงคลครับ วันนี้บรรยากาศลมหนาวเช่นเคยครับ พามาดูคำหมื่นครับ วันนี้จะมีฤทธิ์มีเดชไหมครับ วันนี้รอชมนะครับผม ตอนนี้กำลังกินน้ำอยู่ครับ ต้องรอชมตอนอาบน้ำครับ ถ้าอาบน้ำวันนี้ จะออกฤทธิ์หรือเปล่านะครับ วันนี้
น่ายากแบบนึง
นี่ให้ดูน้องอาบน้ำนะครับ ช้างซุ้มเราก็นิสัยดีทุกเชือกครับ ใครจับได้หมดนะครับ ไม่ทำร้ายควาญ ไม่ทำร้ายคนนะครับ ใครไม่ว่างก็เล่นแทนได้ครับ วันนี้เรามาก่อนเพื่อนๆ นะครับ สามเชือกอีก เหลืออีกสามเชือก สี่เชือกยังไม่ลงมานะครับ เหลือควาญอ้วนนะครับ ควาญอ้วนยังไม่มาครับ แล้วก็ควาญรักครับ ควาญรักสายเสมอครับ ยังไม่มาครับ วันนี้คงไม่มี อาการคึกคักครับวันนี้ ตามที่สังเกตดูแล้วครับ
ยังไม่ขึ้นเลยครับรอขึ้นก่อนครับ
แต่ต้องรอติดตาม ตอนขึ้นจากน้ำนะครับ ตอนเดินกลับไปที่ผูกที่มัด รอชมนะครับ อ้าว
เอาแล้วใหญ่
ชมไม่ได้เลยครับ เอาละครับผม ชมว่าไม่คึกนะครับ ถ้าอยู่ด้วยกันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะครับผมพี่ดาวกับคำหมื่นครับ สาวอวบไซบิ๊กของเรา ดีใจครับที่เห็นช้าง ร่าเริงแบบนี้ครับ ไม่เหงาไม่อะไรเราก็ดีใจครับเพราะว่า ช้างเรามีความสุขเราสมบูรณ์เราก็ ดีใจครับ
หอมแดงแข็งมากแล้วครับ อะไรขี้มาก
วันนี้อาการของคำหมื่น ก็ไม่เป็นเหมือนเมื่อวานนะครับผม วันนี้ลมไม่แรงครับ ไม่เหมือนเมื่อวานครับผม เดินตามทางอย่างสงบเสงี่ยมแล้วนะครับผม อีกสองเชือกกำลังจะไปอาบน้ำนะครับ แม่กับลูกครับผม โบวี่กับภูผาครับ คนอ้วนวันนี้มาสายครับคนอ้วนครับทำอะไรอยู่ครับ
ครับ
ทำอะไรอยู่เนาะ
ผม
อะไรครับ
กำลังไปกินน้ำครับสวัสดีครับ
ครับทำอะไรเพิ่งมาครับผม
โอ้ไปฟันหญ้ามาให้กินด้วยครับผม
ตัดหญ้ามาด้วยบ่
ครับผม
ครับ
กินยามมื้อแรงครับ
ให้กินยามมื้อแรง
ครับ
ครับผม
ก็จะไปกินน้ำแล้วครับนี่
โอเคครับ
ครับ
ภูผาไปกินน้ำแล้วนะครับ ตามมาดูที่ผูกที่มัดของหนุ่มหล่อนะครับ พายใจมงคลครับ หลังจากที่เมื่อวานไปแห่งานมาครับผม ก็กลับมาที่เดิมครับ หนุ่มหล่อของซุ้มท่าทรายทรัพย์เงินของเราครับ นี่ก็หนุ่ม มาจากภาคเหนือเหมือนกันนะครับผม มาจากภาคเหนือจะมีแต่เชือกสวยๆหล่อๆนะครับ นิสัยดีทั้งนั้นเลยครับผม พลายชัยมงคลเป็นช้าง อายุ 12-13 ปีนะครับ นิสัยดีมากๆครับผม ควานท่านใดจับก็ได้ครับไม่เลือกควานครับ อนาคตก็จะพระเอกแล้วครับผม พระเอกในซุ้มครับ ตอนนี้ควานต้นกำลังผูกครับกำลังมัดอยู่ครับผม หญ้าเยอะมากๆครับผมหญ้าตรงนี้สูงมากครับ สูงท่วมหัวเลยนะครับผมเสร็จแล้วบ่ เสร็จแล้ว ควานต้นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปดู สาวรุ่นบิ๊กของเราต่อนะครับผม มาดูสองสาวของเรานะครับ จะพากันแยกออกกันได้หรือเปล่าครับ ไปได้แล้วครับผม พี่ดาวก็แยกไป คนละทางครับ อยู่ด้วยกันไม่ได้ครับ สองเชือกนี้ อยู่ด้วยกันไม่มีกินหญ้าแน่นอนครับทั้งวันเลยครับ หยอกล้อกันทั้งวันครับ พี่ดาวเป็นช้างที่ใหญ่มากครับ สูงสุดๆเลยครับผม คำหมื่นก็กำลังจะมาเอาโซ่นะครับ ควานตัวเล็กเราควานเป๊กกำลังจะมาเอาโซ่ครับ เพื่อจะไปผูกหญ้าสวยๆนะครับตอนกลางวันครับ กลางคืนจะผูกอยู่ที่นี่นะครับ นี่ก็ฝึก ควานตัวเล็กรุ่นต่อรุ่นนะครับเพื่อจะสืบทอด วิชาเลี้ยงช้าง รุ่นต่อรุ่นนะครับ เมื่อก่อนควานเป๊กตัวเล็กนี้ ไม่กล้าขึ้นช้างไม่นั่งช้างไม่เป็นนะครับเราก็ฝึก พยายามฝึกพยายามสอนให้ เป็นงานนะครับ สำหรับคนที่รักช้างนะครับผม เราก็จะย้ายคำหมื่นไปอยู่ที่ป่าด้านในนะครับตรงหญ้า เขียวๆยาวๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลักตอนกลางคืนครับ ผมก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นที่พักของเราด้วยครับ เป็นที่พักของคนควานด้วยแล้วก็เป็น ที่นอนของคำหมื่นตอนเย็นๆด้วยครับตอนกลางคืนครับ วันนี้ควานอ้วนไม่มาครับควานอ้วนไปสอบครับ ระวังขาระวังขา ควานเอ็กไปสอบครับวันนี้ ก็ต้องให้ พี่ใหญ่ไปอยู่น้องเล็กก็แทนนะครับ สำหรับควานคำหมื่นครับวันนี้ ควานท่านใดก็ สามารถจับได้ขี่ได้ครับ ไม่เลือกควาน ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็ก ตัวใหญ่หรือผู้หญิงหรือผู้ชาย จับได้หมดครับ ช้างซุ้มท่าทรายเราก็จะมาจากภาคเหนือ เกือบทุกเชือกนะครับ ยกเว้นพายประกายแก้วกับซีรอคุณเงินนะครับผม ที่อยู่กับซุ้มเรานะครับนอกนั้นมาจากภาคเหนือทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภูผาหรือโบวี่คำหมื่น ชัยมงคล ขันเงิน มาแต่ ทางภาคเหนือทั้งนั้นเลยนะครับผม ช้างภาคเหนือจะเป็นช้างที่ นิสัยดีเกือบทุกเชือกนะครับ นี่ก็เป็นช้างสวยๆอวบๆทั้งนั้นเลยครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ที่เข้าคอมเมนต์ ส่งมอบกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นเสมอมานะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ